สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 20 นะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะคะ มาค่ะ ยายดาวจะพามากินอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าง่ายๆ ประหยัดแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ กินกับกาแฟด้วยตอนเช้า กาแฟร้อนๆนะคะ กาแฟดำ ไม่ใส่น้ำตาลนะ กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล อาหารเช้าของเราวันนี้พิเศษนะคะสำหรับยายดาวแล้วไม่ใช่พิเศษเลยยายดาวกินมาหลายปีแล้ว อาหารเช้าตอนนี้ก็คือ มันจะมี ยายดาวทำง่ายๆดีต่อสุขภาพด้วยนะประหยัดด้วย เราไม่ต้องไปกินพวกอะไรซีรีส์อะไร นั้นหรอกในห้างไม่ต้อง นี่แหละเอาธรรมชาตินี่แหละค่ะ เอาธรรมชาติมากินในนี้มันจะมีอะไรรู้ไหม มันจะมีกล้วย กล้วยหอมสุกห่ามนะคะ แล้วก็ มันฝรั่ง แล้วก็ถั่วแดงค่ะถั่วแดงนี่แหละถั่วแดง เปื่อยนุ่มอร่อย ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ยายดาวจะใส่ เกลือ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ กะทินะคะกะทิกล่องลงไปเนาะ กินง่ายๆค่ะ ง่ายๆสบายๆไม่ต้องไปวิ่งหาซื้ออาหารเช้าแพงๆมากินโดยเฉพาะมีแต่แป้งนะคะแป้งน้ำตาลคลุกมาด้วยมันไม่ดี เนี่ยเรามากินแป้งธรรมชาติดีกว่า คือแป้งตัวนี้มันจะย่อยในร่างกายได้ง่ายนะคะ แป้งตัวนี้ไม่อ้วนค่ะ มันไม่อ้วน เป็นแป้งธรรมชาติ นะ แล้วก็ข้างๆยายดาวก็จะมี ต้มขาหมูด้วยเนาะ ขาหมูพะโล้เอามากิน ก็จะมาแทะแทะแทะนิดหน่อยของชอบ <laughs> ไม่อ้วนนะคะไม่อ้วนนะ เนี่ย ขาหมูจะทิ้งแล้วนะ ยายดาวก็เอามา จะกินกับ กาแฟตอนเช้าเราจะได้พลังงาน ไม่เหนื่อย มา อย่าลืมไปทำกินนะคะ อาหารเช้าง่ายๆสบายๆธรรมชาติไม่เปลืองเงินนะคะกล้วยราคาก็ไม่กี่บาท เนาะกิโลหนึ่ง20 โครน ถั่วป๋องนี่ก็ประมาณ7 โครนนะคะ แล้วก็มันฝรั่งกิโลละ7 โครน เท่าไหร่เอง14 มันฝรั่งเนี่ย ดาวใช้ประมาณ 3 บาทเองนะคะ 3 โคน รวมแล้ว 10 กล้วยนี่ก็ประมาณ 15 โคน รวมแล้วอาหารเช้าเนี่ย 20 กว่าโคนเองเนาะ แต่กินได้หลายวันนะ ลองดูนะคะ ประหยัดด้วยอร่อยด้วยได้สุขภาพนะคะ อย่าลืมจ้า ลองทำดูค่ะ ทริคดีๆ กินแล้วไม่อ้วนอาหารเช้านะคะ จับคู่ให้ดีเราจะได้ไม่อ้วน เพราะว่ากาแฟเราไม่ใส่น้ำตาลอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็จะได้มันนะคะ นั่นแหละค่ะ มาทำกินกันนะ ฝากด้วยนะคะ